เรื่องซื้อเสียงขายเสียงนี่ปปชสนใจแค่ไหน
ในเรื่องต่างๆเนี่ยปปชเฝ้าสดับตับฟังมาตลอด
ครับ หนักใจแค่ไหนเลือกตั้งครั้งนี้เทียบกับเลือกตั้ง ที่ผ่านมา
ทุกอย่างเนี่ยเป็นความเสี่ยงในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ปปชทั้งนั้นเพราะโอกาสถูกฟ้องกลับมีอยู่ทุกขณะครับผม
แล้วก็จากนั้นปีนี้จะต้องเพิ่มอะไรตรงไหนยังไง
คือเรามั่นใจในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลปปชเป็นแค่พนักงานสอบสวนระดับต้นที่ส่งเรื่องไปให้ศาลพิจารณาวินิจฉัย
อื ม ครับ
ขอให้ศาลได้พิจารณาเถอะครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่กาแฟดำครับช่วงนี้การหาเสียงเลือกตั้งก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายจริงๆครับผมก็ติดตามพรรคการเมืองทุกพรรคที่หาเสียงนโยบายสำคัญสำคัญเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องความมั่นคงแต่ผมตั้งข้อสังเกตครับว่าครั้งนี้ดูเหมือนจะเน้นเรื่องปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบน้อยลงกว่าการเลือกตั้งคราวก่อนๆหรือเปล่า เป็นเพราะอะไร ดังนั้นวันนี้ผมต้องมาที่นี่ครับมาที่ปปชเลยครับเพื่อจะมาตั้งวงคุยกับท่านเลขาธิการว่าเอ๊ะช่วงนี้มันเป็นฤดูที่ท่านจะต้องรับศึกหนักไหมเพราะว่าใกล้เลือกตั้งแล้วพบกับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับศรีชัยครับผม
ท่านนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลนะครับซึ่งก็ได้เคยคุยกันแต่วันนี้ผมมาเพราะจังหวะจากโคนช่วงหาเสียง
ครับครับ ครับ
จริงไหมครับที่ผมสังเกตว่าพรรคการเมืองให้ความสำคัญกับนโยบายต่อต้าน ทุจริตน้อยลงไหมท่านว่า
ผมคิดว่าแทบจะไม่มีเลยมั้งครับ
โอ้โหเหรอ
เท่าที่รับฟังนโยบายการหาเสียงมานะครับ
ใช่ เพราะอะไรเพราะมันยากใช่ไหมหรือว่ามันรับปากแล้วทำไม่ได้ใช่ไหม
มันอาจจะเป็นเรื่องที่คือ ประชาชนทั่วไป
อืม
อาจจะมองเรื่องเศรษฐกิจและก็ปากท้องเป็นสำคัญ
ครับ
นะครับจึงละเลยในประเด็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันหรืออีกในเรื่องหนึ่งว่าวันนี้การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
อืม
มันปรากฏข่าวก็อยู่กับทุกพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นการโชว์ประเด็นนี้ขึ้นมามันอาจจะไปกระทบนะครับต่อสิ่งที่ผ่านมาหรือข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ออกมา
อ๋อครับ อืม ก็ผมคิดว่าตรงนี้น่าสนใจประชาชนอย่างพวกเราที่มีสิทธิ์จะไปเลือก
ครับ ครับ
เราก็อยากจะรู้เพราะว่าข่าวช่วงหลังนี้เรื่องคอร์รัปชันเรื่องสินบนเรื่องประพฤติมิชอบเนี่ยนะมันมีมากขึ้นจริงไหมครับว่าช่วงหลังเนี่ยมีคอร์รัปชันมากขึ้นหรือเป็นเพราะว่ากำลังใกล้
ครับ ครับ
เลือกตั้งการหาเสียงก็ต้องจับประเด็นเหล่านี้เพื่อเล่นงานฝ่ายตรงกันข้าม
ผมคิดว่าประเด็นเรื่องการทุจริตเนี่ยมันมีอยู่สม่ำเสมอ
อืม
เพียงแต่ว่าคนที่จะออกมาชี้ช่องเบาะแสเนี่ย
ครับ
อาจจะยังไม่มีความกล้า
อืม
วันนี้พอประชาชนภาคีเครือข่ายมีความเข้มแข็งมากขึ้นมองอีกมุมหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาก็มองว่าเขากล้าที่จะออกมาให้ข้อมูลวันนี้ที่บอกมีกระแสข่าวในประเด็นเรื่องการทุจริตเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ทำให้สังคมได้ตระหนักนะครับว่าวันนี้เราเพิกเฉยต่อสถานการณ์ทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยไม่ได้แล้ว
อื ม อื
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ม
บุคคลที่เป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศครับ
ครับแต่มันทำให้คนที่เขาตั้งใจที่จะโกงเนี่ยเขาจะ
ครับ
แนบเนียนขึ้นไหมเขาต้องหาวิธีหลบเลี่ยงเพราะว่ารู้แล้วว่าอ่าต่อจะมีคนมาจับผิดจะมีคนมาหาเรื่องมากขึ้นก็เลยคิด
ครับ
นวัตกรรมทางด้านคอร์รัปชันหนักขึ้นไหม
ผมคิดว่าก็มีส่วนนะครับเพราะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมัน
อืม อืม
เหมือนเอ่อเราไปไล่ปราบ เขาก็มีกระบวนการที่จะปรับปรุงแก้ไข
ใช่เขาก็หลบเลี่ยง
ในสิ่งที่เราใช่ครับ
เออ
แล้วยิ่งเราไปปราบในจุดไหนเขาก็จะรู้ช่องโหว่ช่องว่างว่าสิ่งที่เขาทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้เนี่ยเขาต้องกลบอย่างไร
ครับ นั่นสิครับ
ไอเนี้ยเหมือนกับเราไปชี้โพงให้กระรอกแต่อย่างไรก็ดีครับ
อืม
เราก็มีวิวัฒนาการเพิ่มเติม
อืม
นะครับแม้เราจะวิ่งไล่กวดเขานะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่วิ่งไล่กวดเขาเลยเนี่ยเราแทบจะวิ่งตามเขาไม่ทัน
ครับ อืม
นะครับวันนี้ก็อย่างน้อยๆว่าให้รู้เห็นแนวทางการทุจริตคอร์รัปชันว่าในรูปแบบยังไงผมก็คิดว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับไม่ทิ้งร่องรอยแบบเดิมๆมาไว้นะครับเพราะว่า
แต่ก็ยังมีร่องรอย
แต่จะมีร่องรอยให้เห็นอยู่นะครับมีร่องรอยให้เห็นอยู่โดยเฉพาะอยากจะเรียนว่าวันนี้
ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานนั้นนะกล้าที่ออกมาที่ช่องเบาะแสไม่จำเป็นต้องเปิดเผยชื่อครับแค่ออกมาให้ข้อมูลแค่นั้นเองนะครับว่าเขาทุจริตกันยังไงเขามีการซิกแซกเขามีการซ่อมปมเอาไว้ในเงื่อนไขอะไรบ้างให้เราสามารถสาวไปได้ผมก็คิดว่าแค่ชี้เบาะแส
มี ครับ อื ม แค่ชี้เบาะแส เราปปชสามารถไปตามร่องรอยเหล่านั้นได้
ครับ ถูกต้องครับนะแต่ถ้าประชาชนไม่ไม่ตื่นตัว
อืมอืม ครับ
นะครับไม่มีความเข้มแข็ง
อืม
เราปล่อยให้เขากระทำนะครับก็ฉ้อโกงเงินไปเรื่อยๆในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็เท่ากับว่างบประมาณที่เราใช้จ่ายลงไปมันสูญหายไป
ถูกต้องเลย
นะเม็ดเงินใช้ไม่เต็มที่ผม
ถูกต้องเลยครับ เห็นมีการพูดจาระหว่างกกตกับปปช
ครับ
เนี่ยเรื่องการหาเสียง
หาเสียงครับ
โดยที่ ออกมาย้ำว่าในรัฐธรรมนูญมีกำหนดไว้นะ
ครับ ครับ
การที่จะใช้เงิน เพื่อที่จะเสนอโครงการต่างๆต้องมีที่มาที่ไป
ครับ ใช่ครับ
งบมาจากไหนและวิเคราะห์ข้อได้ข้อเสียยังไงเนี่ย
ใช่ถูกต้องครับ
ข้อนี้จะทำยังไงถึงจะถึงจะจับได้
ความจริงข้อนี้นะครับเราก็มีการข้อเสนอและส่งไปให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วนะครับเป็นข้อเสนอเพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงต่อนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองเพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ผ่านมาในอดีต
กกตนี่นะ อืม ครับ อืม
เช่นโครงการต่างๆที่บอกจะรับจำนำข้าวบ้างจะรับทำนู่นทำนี่บ้างและมันสามารถทำได้ก็จริงอะนะครับแต่ต้องใช้เงินมหาศาลและมันไม่คุ้มค่า
อืม อืม ครับ ครับ อื
กับนั่นนะงบประมาณมันเป็นการสูญเสียไปเพราะฉะนั้นก็เวลาที่นโยบายหาเสียงก็ต้องมองว่ามันทำได้จริงไหมก่อน
ม ครับ ครับ ครับ
เม็ดเงินที่จะมาทำเอามาจากไหน
ครับ
จะขับเคลื่อนอย่างไรรูปแบบไหนนะครับและรัฐต้องใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยจำนวนเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องมีการวิเคราะห์ถึงความเสี่ยงต่อนโยบายการหาเสียงครับเพราะประชาชนเองนะครับปัญหาปากท้องนี่สำคัญ
อืม อืม ครับ ใช่
ถ้าบอกว่ามีคนจะให้สิทธิสวัสดิการผมเพิ่มห้าร้อยหกร้อยเอ้ยผมก็ต้องเอาก่อนแล้ว
อยากได้อยู่แล้วแต่ว่าประชาชนต้องเริ่มถามแล้วคุณเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
อยากได้อยู่แล้วครับประชาชน ใช่ครับ
ฉะนั้นปปชพอเห็นประเด็นนี้ติดตามไหมว่าแต่ละพรรคหาเสียงรับปากอะไรบ้างที่ต้องใช้งบประมาณ
ในเรื่องนโยบายหาเสียงเนี่ยความจริงปปช.ก็รวบรวมข้อมูลนะครับแต่อย่างว่าในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสิทธิของทางพรรคการเมือง
อืม ครับ
นะครับ อยู่ที่ความเชื่อของประชาชน
แต่มันอยู่ในรัฐธรรมนูญนี่มาตราห้าสิบเจ็ด
มันอยู่ในรัฐธรรมนูญใช่ครับผมแต่ก็ต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือก่อนการเข้ามาสู่กระบวนการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งนี้ต้องรับผิดชอบเป็นด่านแรกก่อนคัดคน
ครับ กกตมีเป็นด่านแรกเนาะ
คัดนโยบาย ใช่ครับกกตเป็นด่านแรกแต่เมื่อกกตผ่านมาให้เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือมาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวันนั้นน่ะถึงจะเริ่มนะครับว่าเป็นหน้าที่ปปชที่จะต้องลงไปตรวจสอบว่าเมื่อคุณทำนโยบายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันมีการทุจริตมันมี hidden agenda แฝงอย่างไรไว้วันนี้ปปชก็ส่งข้อเสนอแนะให้กกตแล้วอยากจะเน้นย้ำนะครับว่าให้กกตเนี่ยช่วยไป
อืม ครับ
พิจารณาและหามาตรการนะครับที่จะไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนในการวิเคราะห์ความเสี่ยงเกี่ยวเรื่องนโยบายการหาเสียงของ
อืม ครับ
พรรคต่างๆ
เรื่องซื้อเสียงขายเสียงนี่ปปชสนใจแค่ไหนปปชแค่แค่มองว่ามันมีโอกาส
ครับ
หรือส่อไปในทาง
ใช่ครับ
ที่อาจจะทุจริตเนี่ยอ่าอันนี้แค่ส่อไปในทางทุจริตนี่เราเริ่ม
อาจจะมีการทุจริตได้ในต่อไป ต่อครับ ครับ
ส่งเสียงเตือนได้ยัง
ส่งเสียงเตือนได้เลยครับผม
อื
แต่ส่งเสียงเตือนเนี่ยก็เป็นเพียงการให้ข้อเสนอแนะหรือแนะนำนะครับแต่ถ้าเขาไม่ดำเนินการตามเราก็มีมาตรการอะไรต้อง
ม ใช่ เราไปเอาป้ายหาเสียงเขาบอกอันนี้ รับปากเกินเหตุนี่ไม่ได้
เราก็คงไปชี้นำถึงขนาดนั้นไม่ได้
แต่กกตน่าจะได้ใช้คำนี้มันทำให้ประชาชนหลงผิดว่า
ครับ
คุณจะทำอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับเพราะกกตมีหน้าที่ในการสอบสวนอยู่แล้วการหาเสียงอะไรมันมีกติกาของมันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบังคับใช้ว่ากติกานั้นต้องเข้มงวดและเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ อืมอืมอืมดังนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งผมคิดว่าที่ประชาชนอยากจะรู้ว่าปปชคิดอะไรยังไงกันอยู่หนักใจแค่ไหนเลือกตั้งครั้งนี้เทียบกับเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาหรือพฤติกรรมที่เราเห็นตอนนี้โอ้ล่าสุดมีการฟ้องเรื่องโครงการนี่เงินหายไปไหน ทั้งหมดเนี่ยปปชพอเห็นมีการเปิดเผยอย่างเงี้ยทำยังไงกับข้อกล่าวหาต่างๆเหล่านั้น
เอ่อปกติเนี่ยเรื่องต่างๆที่เขากล่าวเข้ามาเนี่ยที่มีการในกระแสโซเชียลเนี่ยปปชรับไว้เกือบหมดแล้วอยู่เลย
เขาไม่ต้องมายื่นเราพอได้เห็นข่าวอย่างกรณีคุณชูวิทย์หรือใครก็ตามแต่เนี่ยปปช
ครับ
ต้องตามเลยไหม
ต้องตามเลยครับผมกฎหมายเขียนเลยครับปปชมีหน้าที่และอำนาจในการยกเหตุแห่งควรสงสัยเราก็จะมีหน่วยการข่าวนะครับหน่วยกิจการพิเศษเนี่ยคอยประมวลข่าวทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องต่างๆเนี่ยปปชเฝ้าสดับตับฟังมาตลอดนะครับเราก็มอนิเตอร์อยู่เรื่อยว่าจะมีสถานการณ์อะไรที่มีผลกระทบซึ่งอาจนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันในอนาคตได้ครับ
ครับ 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 ครับเรื่องซื้อเสียงขายเสียงนี่ปปชสนใจแค่ไหน
ซื้อเสียงขายเสียงเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางกกต
กกตใช่
ที่ต้องไปสอบสวนแต่
แต่มันจะนำไปสู่คอร์รัปชันได้
ใช่ครับ
อืม
เพราะเขาต้องหาทุนคืน
ใช่
นะแต่นี่เป็นการซื้อก่อนจะเข้ามาดำรงตำแหน่ง
ใช่
แต่ถ้าเข้ามาดำรงตำแหน่งมาหาทุนคืนเนี่ยปปชต้องรับผิดชอบอย่างไรก็ดี
ใช่ อ่า ครับ
ถ้ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
กับเรื่องการไปช่วยเหลือในการเลือกตั้ง
อืม อื
นะในการไปวิ่งล็อบบี้คะแนนเสียงโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เรื่องนี้จะเข้าสู่ของปปชแล้ว
อืม เข้าเลยวันแล้วปปชจะเอาคนที่ไหนมาจับตาดูเพราะมันทั่วประเทศแล้วก็หาเสียงลงไปถึงระดับตำบลระดับหมู่บ้านเนี่ย
วันนี้ที่ปปชได้ข้อมูลมาก็จากภาคประชาชนหรือภาคีเครือข่ายหรือเรื่องร้องเรียนนะครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนที่อาจจะมีการกลั่นแกล้งกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงไม่ว่าจะเป็นข่าวเท็จปปชก็ต้องสดับตับฟังทั้งหมดและเอามาสังเคราะห์เพราะปปชเองเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม อืม ใช่ใช่
เช่นมีการกระทำผิดปปชไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ก็จะมีคนที่รู้เห็นเหตุการณ์และนำ
อืม ครับ
เรื่องนี้มาบอกต่อๆกันหรือมาส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาสู่ปปชให้ปปชไปดำเนินการตรวจสอบปปชก็มีหน้าที่ก็ต้องลงไปตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไปช่วยเหลือ
อืม อืม ครับ อืม
ในประเด็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับปปชจะไม่มีแผนจะมีอาสาสมัครท้องถิ่นเหมือนกับ อย่างกระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีอาสาสมัครใช่ไหมเออ
ครับ ความจริงปปชมีแล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ปปชเขาเรียกว่ากลุ่มสตรองเราสร้างเครือข่ายสตรองนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
สตรองก็คือภาคภาคีเครือข่ายของประชาชนในพื้นที่หรือในชุมชน
อืมอืม
เช่นจังหวัดหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก็มีคนที่ คอยเฝ้าระมัดระวังการใช้จ่ายเงินงบประมาณ
ครับ
แนวการป้องกันการทุจริต
ครับ
ก็มาร่วมมือกันเราก็จัดตั้งเป็นกลุ่มสตรองในจังหวัด
อื ม ถูกต้อง
นอกจากนี้ปปชเองเนี่ยเรามีการขยายเครือข่ายเราไม่ได้สร้างเครือข่ายเฉพาะสตรองเครือข่ายที่มีอยู่แล้วเดิมเนี่ยเราก็ลงไปให้ความรู้เขา
อืม อื
เช่นอสมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเครือข่ายชุมชนต่างๆเราก็ไปเพิ่มเติม
ม อสมอ๋อที่มีอยู่แล้วเราก็ไป เพิ่ม
ให้เขาช่วยดูแลนิดนิดนึงเพิ่มทักษะ
ทักษะ วิธีแนะนำเขาว่าอ๋ออันนี้สำคัญเลยนะเพราะมีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับนะฮะ เราไม่จำเป็นมันมีอยู่แล้วครับท่านครับนะครับและบางครั้งเครือข่ายที่เราพบว่าบางท่านก็สวมหลายหมวก
อืมอืม ใช
เป็นทั้ง่อสมเป็นทั้งเครือข่ายสตองเป็นทั้งเครือข่ายชุมชนนู่นชุมชนนี้หรือเป็นทั้งเครือข่ายกองทุนเพราะฉะนั้นวันนี้ปปชพยายามทำ
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
Data หรือข้อมูลของบุคคลนั้น
อ
ว่าหนึ่งถ้าได้รับการฝึกอบรมเป็นเครือข่ายของหน่วยงานไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้น
ืม ครับ อืม
ท่านจะใส่เสื้อสีอะไรเราไม่รู้แต่ถ้าท่านไล่จับหนูได้
ครับ ถูกต้อง
ท่านก็เป็นเครือข่ายของปปชได้เหมือนกันครับ
ถูกต้องเพราะว่ามันจะลงไปถึงระดับอบต
ถูกต้องครับ
แต่ช่วงหลังนี่ปปชก็ถูกฟ้องกลับเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีเกือบทุกคดีครับโดยเฉพาะทางศาลปกครองเวลาปปชชี้มูลและส่งเรื่องไปให้ผู้บัญชาดำเนินการทางวินัยพอเขาถูกไล่ออกเขาก็ฟ้องต้นสังกัดปปชก็ต้องร้องสอดเข้าไปเป็นคู่กรณีด้วย
<laughs> ครับ เออ ฟ้อง อ๋อ
รวมทั้งถูกดำเนินคดีอาญาก็มีคณะกรรมการปปชก็ถูกฟ้องคดีอาญาผมเองก็ถูกฟ้องไปในหลายคดี
อ่า ครับ อ๋อครับ
นะครับผมแต่เราถือว่าเป็นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่พอใจหรืออะไรต่างก็โอกาสจะแก้เกี้ยว
ครับ ใช่
โอกาสจะแก้ตัวก็ไปฟ้องว่าเอ้ยผมบริสุทธิ์นะผมถึงไปฟ้อง
ครับ
เพราะว่าคุณก็ทำให้ผมเสียหายอันนี้เป็นเรื่องปกติเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับผม
อืม ครับ มันทำให้เจ้าหน้าที่ปปช เกิดกลัวขึ้นมาไหมว่าเดี๋ยวจะโดนฟ้องกลับเนี่ยทำให้การทำหน้าที่ไม่เข้มแข็งเท่าที่ควรไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าเคสเหล่านี้ที่เราถูกฟ้องเนี่ยมัน จนเคยชินแล้ว <laughs> มันชินชาแล้ว
ชินใจ
นะครับคือเรามั่นใจในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลในการพิจารณาตัดสินนะครับว่ากระบวนการที่เราทำชอบด้วยกฎหมายและระเบียบอันนี้ขั้นตอนส่วนข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นเรื่องการวินิจฉัย
ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
จะผิดจะถูกเราไม่ได้หมายความว่าปปชชี้มูลความผิดแล้วเขาจะต้องผิดต้องถูกตัดสินจำคุกเพราะกรณีอาจจะอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือกรณีศาลสั่งว่ายกฟ้องว่าไม่มีความผิดก็มีหลายคดี
ใช่ ครับ
นะครับปปชเป็นแค่พนักงานสอบสวนระดับต้นที่ส่งเรื่องไปให้ศาลพิจารณาวินิจฉัย
อืม อืม ครับ
ขอให้ศาลได้พิจารณาเถอะครับส่วนศาลจะตัดสินยังไงก็ยอมรับ
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ดีคดีที่ปปชส่งไปยังศาลเนี่ยประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยศาลลงครับ
แสดงว่าต้องทำการบ้านอย่างดีนะ
ครับ
หลักฐานต่างๆนานาต้อง
ครับ
ต้องแน่นพอสมควรนะครับปีนี้จะต้องเพิ่มอะไรตรงไหนยังไงมาตรการที่จะเข้มข้นคือกฎหมายต้องแก้ไหม
ครับ
เจอเจอบ่อยไหม
ส่วนใหญ่ที่ไปดำเนินการเนี่ยเขาก็จะบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่เงินที่เขาเรียกรับ
อ่า
เป็นเงินอื่นหรือเป็นคนอื่นเอามาวางไว้เขาก็ไม่รู้ไม่เห็นแต่เราโชคดีนะครับเพราะว่าลักษณะเนี่ยเขาหยิบมาแล้วแล้วก็เปิดดูแล้วเพราะฉะนั้นในหลักฐานต่างๆทางนิติวิทยาศาสตร์เรามีครบถ้วนก็ถึงมีความมั่นใจแต่บางคนอาจจะต่อสู้ว่าเอ้ยใครก็ไม่รู้เอามาวางบนโต๊ะผมยังไม่ได้รับไอ้นี่ก็
อ่า ใช่ อ๋อ ครับ อืม อ่าครับแน่นอนแน่นอนอืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเหมือนกันที่เป็นข้อต่อสู้ได้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเลยว่า
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยเป็นความเสี่ยงในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ปปชทั้งนั้นนะครับ
ฉะนั้นมือมือปราบคอร์รัปชันนี่ต้องแม่นแม่นแล้วก็ต้องละเอียดนะครับอืม
ครับ ครับ ครับแล้วก็ต้องมีความเสี่ยงด้วย
พร้อม
ยอมรับในผลที่ผิดพลาด
พร้อมความเสี่ยงด้วยนะครับ
ถูกต้องครับผมเพราะโอกาสถูกฟ้องกลับมีอยู่ทุกขณะนะครับผม
ปีนี้วางแผนยังไงครับปปชที่จะมีกิจกรรมที่เข้มข้นขึ้น
ครับ ครับ
และแน่นอนการเมืองเข้ามามีรัฐบาลใหม่เข้ามางบประมาณใหม่ก็มาแล้วเนี่ยเตรียมการอะไรไว้บ้างที่จะ ป้องกัน
ครับ
และปราบปรามทุจริตครับ
วันนี้ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ที่ผ่านมาก่อน
อืม
นะครับเพราะทุกปีเนี่ยเราจะมีข้อมูล Data ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล่าวหาที่เข้ามาหน่วยงานที่ถูกกล่าวหาประเภทของเรื่องกล่าวหาพื้นที่ที่เป็นความเสี่ยงที่ถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นพอได้ข้อมูลเหล่านี้มาเราก็มาวิเคราะห์นะครับว่าเราจะต้องเน้นหนักในเรื่องอะไร
ครับ อืม ครับ
วันนี้ปปชชูนโยบายเรื่องการป้องปราม
ป้องปราม
เรามีการจัดตั้งศูนย์ ซี ดี ซี ขึ้นเพื่อลงไประงับยับยั้งอย่างที่ท่านวิจัยว่าเบื้องต้นเนี่ยว่าปปชถ้าเหตุของคุณสงสัยว่าจะมีการทุจริตต้องลงไปแล้วนะเพราะกฎหมายมาเขียนให้ปปชมีหน้าที่เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นมาตรการอันหนึ่งที่สำคัญ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ แล้วก็จากนั้นปีนี้จะต้องเพิ่มอะไรตรงไหนยังไงมาตรการที่จะเข้มข้นขึ้นกฎหมายต้องแก้ไหมและเห็นบอกว่าถ้าเปิดข้อมูลข่าวสารเป็นสาธารณะ
ครับ
ก็จะช่วยป้องกันได้ดีขึ้น
ครับผมถูกต้องครับในเรื่องการเปิดเผย Open Data ของหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้อง
อืม อืม ใช่
นะครับวันนี้เราใช้ ไอ ที เอ
ไอ ที เอ
ไอ ที เอ เนี่ยเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่ว่าหน่วยงานของรัฐต้องจัดทำมาตรการเช่นการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารภายในทางโซเชียลมีเดีย
ใช่
เพื่อให้ประชาชนเข้ามาถึงประชาชนจะได้รับรู้ว่าคุณไม่ได้ปกปิดข้อมูลข่าวสารเช่นการประกาศประกวดราคานะครับ
ต้อง ถูกต้อง ใช่ เรามีกฎหมายบังคับไปยัง
ปกติมันมีกฎหมายอยู่แล้ว
อื
เพราะคำว่าประกาศหมายความว่าต้องทำให้สาธารณชนได้รับรู้รับทราบ
แต่หายากเหลือเกิน
เขาไปปกปิดไม่ส่งข้อมูลไปกรมบัญชีกลางมั่งไปทำเอกสารเท็จส่งไปรษณีย์เสร็จไปขอกลับ
อ่าเออเออเออ อ่านี่ไง
แล้วก็บอกว่ามีหลักฐานหนังสือออกแล้วอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีคนไปตรวจสอบไม่มีคนติดตามก็ไม่ได้แต่วันนี้อย่างที่ผมบอก
อืม
ไอ ที เอ เนี่ยคุณต้องลงในเว็บไซต์ปปช.ก็จะไป recheck วันนี้คุณได้รับงบประมาณในเรื่องอะไรมีประกาศกี่ฉบับและประกาศลงเว็บไซต์หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
และประกาศนี้ประชาชนได้เข้าถึงไหมเปิดเผยกี่วัน
อืมอืม
อันนี้เป็นขั้นตอนกำหนดที่ว่าถ้าคุณจะได้คะแนน ไอ ที เอ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ส่วนราชการเนี่ยต้องกระทำนะครับ
อืม แต่ว่าไอ ที เอ นี่เคร่งครัดแค่ไหนด้วยบางหน่วยราชการได้ ไอ ที เอ สูงแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันใช่ไหม
ครับ ครับ ก็มีอย่างหน่วยงานที่เราไปเข้าจับกลุ่มอธิบดีเขาได้คะแนน
ครับ
A
อ๋อ
แต่คะแนนรวมของเขาได้ แปดสิบห้าเกรด A นะครับคะแนนสูงสุดนี่เต็มร้อยเกรดเอ
อือฮะ ครับ
เอ
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่าพอเราย้อนกลับมาดูคะแนนของเขาเนี่ยมันจะมีคะแนนอยู่สามส่วนคือคะแนน
อืม
ไอ ไอ ที คือคะแนนที่เจ้าหน้าที่ภายในมองภาพในองค์กรเอง
อืม ภายใน
พบว่าหนึ่ง การบริหารจัดการยังมีการเรียกรับทรัพย์สินเรื่องการซื้อขายตำแหน่งอยู่
อ๋อในรายละเอียดไม่มีเหรอ
การใช้เงินงบประมาณเปอร์เซ็นต์ต่ำอันนี้ไม่ปรากฏให้สื่อแค่นั้นเองเพราะมันเป็นข้อมูลภายในเพราะฉะนั้นท่านไปดูแต่ค่าคะแนนว่า
แต่อันนี้ไม่ปรากฏออกมาเป็น อ่า อ๋อ
แปดสิบห้า
ครับ
ก็ถามว่า Open Data เขาทำครบไหมเขาทำครบถ้าทำครบเขาก็ได้คะแนนสูง
ครับ อ
เต็มร้อยืการให้บริการให้บริการดีคนมาติดต่อโอเคเขาพึงพอใจ
ม อืมอืม
แต่ข้อมูลภายในนี่เลยครับที่เขาตกเพราะฉะนั้น
ไอ้ตรงนี้ต้องให้เปิดเผยนะ
ก็ผมก็มีนโยบายแล้วว่าปีหน้าเนี่ยคนต้องเปิดเผยเพื่อให้สื่อเนี่ยนำรายละเอียดเนี่ยไปถอดหรือวิเคราะห์นะครับไม่งั้นคนก็จะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะ
ใช่
ไอ ที เอ เนี่ย
ครับ
ทำไมหน่วยงานนี้มัน ขนาดผู้บริหารยังเรียกรับเงินสินบนทำไมได้คะแนนสูง
เออ ใช่อย่างนี้ไม่มีความหมายเลยคะแนน
ครับ ฮะ
ไอ ที เอ เนี่ย
และผมเรียนอีกอย่างนี้ ไอ ที เอ เนี่ยเป็นแค่เครื่องมือในเชิงบวกไม่ใช่เครื่องมือจับผิดว่าผู้บริหารคนไหนทุจริตหรือไม่ทุจริตนะครับเป็นเครื่องมือเชิงบวกเพื่อให้หน่วยงานเนี่ยออกไปปรับปรุง
ครับ อ่าฮะ ครับ แก้ไข
ภายใน เราความจริงเราไม่ได้ต้องการเปิดเผยกับสื่อ
อืม ครับ
นะครับเราต้องการเปิดเผยให้แก่หน่วยงานนั้นให้รู้ว่าภายในคุณเนี่ยเขาระบุว่าเนี่ยมันจะมีการทุจริตคอร์รัปชันกันอยู่
คุณต้องปรับปรุงภายในคน
คุณต้องไปปรับปรุงภายในนะ
อืม
คะแนนคุณถึงจะดีขึ้นแต่
ก็ต้องแจ้งใครล่ะถ้าเขาปรับปรุงหรือไม่ปรับปรุงยังไงอ่ะ
คะแนนในปีต่อไปก็จะปรากฏว่าถ้าคะแนนไอทีคุณยังเท่าเดิมแสดงคุณไม่ได้ปรับปรุง
อืม ปปชเปิดเผยสิครับประชาชนจะได้รู้
ก็ กำลังคิดว่าคราวนี้ข้อมูลภายในคุณเราเปิดเผยแล้วคุณจะได้รู้กัน
ถูกต้องเลยครับ
ทีแรกเรามองเลยว่าถ้าเปิดเผยมันก็จะเป็นผลลบต่อหน่วยงานเขา
อืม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 
นะครับแต่คราวนี้เรากำลังจะมองว่ากำลังจะเสนอว่ามันเป็นข้อมูลสาธารณะก็เปิดมาเลยละจะได้รู้กันไปเลยว่าหน่วยงานนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ ใช่ครับ และประชาชนทั่วไปก็จะได้มีภาพลักษณ์ที่ถูกต้องแม่นยำเกี่ยวกับองค์กรนั้นๆ
ถูกต้องครับ
ครับอืม
คราวนี้ท่านจะได้วิเคราะห์ได้ถูกว่าค่าคะแนนที่แปดสิบห้ามันมาจากไหนกันแน่
อืม ความจริงปปชมีข้อมูลเพียงพอที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะว่ามีแนวโน้มของการฮั้วกันพฤติกรรมเป็นอย่างไรผมว่าแจ้งประชาชนได้เนี่ย
ครับ ครับ
และประชาชนท้องถิ่นด้วยเนี่ยสามารถที่จะมาดูเออจริงเนี่ยเราเดี๋ยวเราเช็คเข้าไปที่ว่าประมูลสร้างสะพานนี้สร้างโรงพยาบาลนี้มีบริษัทไหนบ้างแล้วก็เช็คเฮ้ยเนี่ยเคยมีเคสนี้นี่
ครับ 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 มันก็เป็นความสุ่มเสี่ยงกันการเปิดเผยข้อมูลบางครั้งมันมี limit ในข้อกฎหมาย
อืม อืม
บางครั้งพอเปิดไปปุ๊บเขาได้รับผลกระทบ
ครับ
อย่างเช่น บี ที เอส เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพอบอกว่ามีข่าวหลุดไว้ว่ามีการแจ้งข้อหาหุ้นตก
อ่าอ่ามีผลกับเขาทันที
เจ้าหน้าที่ภายในบริษัทก็มาร้องเลยว่าอ้าวการเปิดเผยนี่เขายังไม่ผิดเลยเนี่ยแต่ข่าวบางทีไปลงว่าชี้มูลแล้วทั้งที่เพิ่งแจ้งข้อหาเขายังมีโอกาสต่อสู้คดีในชั้นศาล
อ่า อืม อ่า ครับ
แต่เนี่ยนะคือคือข้อมูลที่บางทีพลาดไปรั่วไปหลุดไปแล้วได้รับผลกระทบ
ใช่
feedback ต่อบริษัท
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องอันที่ต้องดูให้พอสมควรนะครับเพราะอย่างว่าว่าตราบใดถ้ายังไม่ได้ตัดสินว่าเขาผิดศาลยังไม่ได้ตัดสินลงโทษเขาเนี่ยเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อืม ครับ ครับ ครับก็ผมว่าถ้าปปชออกข่าวอย่างนี้ก็ต้องเตือนว่านี่เป็นเพียงข้อกล่าวหานะยังไม่เป็นการพิสูจน์นะฉะนั้นรับทราบไว้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ผลมันจะไม่มากเท่ากับที่ออกข่าวด้านเดียว
ครับนะ
หรือปล่อยให้ผู้กล่าวหาให้สัมภาษณ์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมถูกต้องครับถูกต้องอันนี้เราก็พยายามเดี๋ยวอาจจะต้องคิดวิเคราะห์เพราะเรื่องนี้มันมีกฎหมายที่คุ้มครอง
ใช่ ถูกต้อง
ทั้งข้อมูลสาธารณะและการเปิดเผยต่อสาธารณะด้วย
ถูกต้อง
วันนี้ปปช.ก็พยายามจะทำว่าถ้าเรื่องไต่สวนแล้ว
อืม
เราส่งให้สื่อมวลชนตรวจสอบเป็นบัญชีเลยว่าเรื่องไหนที่ปปช.สั่งไต่สวนสมมติมี สองพัน กว่าเรื่องขึ้นบัญชีหมดใครเป็นผู้ถูกสั่งไต่สวน
อ๋อ ถูกต้อง
ถูกไต่สวนในเรื่องเอาหาอะไร
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะเป็นข้อมูลที่ประชาชนเขารับรู้รับทราบ
ครับ
นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้กระทำแต่บางครั้งพอเราเปิดเผยไปเดิมเราเคยเปิดเผยอย่างเงี้ยมีคนเอาไปหากิน
ไม่ อันนี้ก็อันตราย
ว่าไปวิ่งเต้นต่อปปช.ได้เอามีกรรมการคนนี้รู้จักกันเอาข้อมูลเนี่ยเขาบอกเอ้ข้อมูลนี้รู้ได้ยังไงอ่าปรากฏว่าเป็นข้อมูลที่ปปช.เปิดเผยเนี่ยเอง
อ่าอ่า อ่า อ่า
มันก็เหมือนกับดาบสองคมพอสมควรต้องระมัดระวังพอ
ครับ ครับ ก็ใช่เพราะว่าปปชก็มีทางที่จะให้มัน balance ให้มันแฟร์
ใช่ครับ
ที่จะให้ข้อมูล
ครับ
ครบทุกด้านถ้ายังไม่ครบก็ยังไม่ออกมาถ้าออกมาต้องให้ครบทุกด้าน
ครับต้องเอามาต้องให้ครบในนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ผมว่าตรงนี้จะช่วยได้
ด้วยครับผมมันมีในแง่ข้อกฎหมายคือความรับผิดเนี่ยสำคัญ
ใช่ครับ คือกฎหมายอย่างเดียวแล้วความเป็นธรรมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับผมความเป็นธรรมด้วย
อ่า ว่าอยู่ดีเขาจะกลั่นแกล้งใครกล่าวหาปั๊บเนี่ยมายื่นเรื่องเสร็จแล้วก็เขาก็ออกมายังไม่มีการสอบสวนสอบอะไรเลยเนี่ยก็กลายเป็น
ครับ ครับ ฮะ นะยังไม่ได้ชี้มูลวินิจฉัยเลยเพราะไม่ได้กระทบต่อตัวเขาเองกระทบต่อครอบครัวเขาชื่อเสียงเกียรติยศเขาด้วยโดยเฉพาะเขาเป็นเจ้าที่ของรัฐอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ใช่ใช่ ถูกต้อง
อันนี้นะครับที่เราต้องระมัดระวังพอสมควรเพราะฉะนั้นถึงบอกการทำงานปปชเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม อืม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 
นะครับโอกาสพลาดพลั้งโอกาสที่จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีก็มีสูง
ใช่ครับแต่นี่ก็เป็นการทำงานเพื่อสาธารณชนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญความ
นะครับ นะครับเป็นเรื่องสำคัญครับ
ความเสี่ยงย่อมมีแต่ความเสี่ยงนั้นถ้าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติผมว่าก็ก็เป็นความเสี่ยงที่น่าชื่นชม
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับครับครับผม
ถ้าเราทำตามหน้าที่นี้ได้นะครับ ครับนี่ครับกาแฟดำ ติดตามท่านเลขาปปชมาพูดในขณะนี้ที่เรากำลังได้ยินพรรคการเมืองหาเสียงกันอยู่แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะครั้งนี้ดูเหมือนจะพูดเรื่องปราบปรามคอร์รัปชันป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันน้อยกว่าทุกครั้งหรือเปล่าแล้วก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดมันคือภาษีของเราเองทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายเป็นภาษีนั้นนักการเมืองที่ได้รับเลือกเขาเอามาใช้เพื่อบริหารประเทศเราก็ต้องตรวจสอบและปปชเป็นกลไกที่สำคัญที่จะทำหน้าที่แทนเราและปกป้องผลประโยชน์ของเราครับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านเลขาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณชัยสวัสดีครับ